พลตำรวจตรีปิยะ ตาวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล แถลงสรุปสถานการณ์การชุมนุมวานนี้ว่า จากการนัดหมายชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้า บริเวณแยกยมราช กลุ่มผู้ชุมนุมลงผิวถนนปิดการจราจร จากนั้นได้เดินจากแยกยมราชไปยังแยกนางเลิ้ง มีการปิดการจราจร และพ่นสีลงบนผิวการจราจรเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมหยุดการกระทำการดังกล่าว แต่ผู้ชุมนุมยังคงฝ่าฝืน ขว้างปาสิ่งของ ระเบิดปิงปอง ระเบิดแสวงเครื่อง ยิงพลุใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนที่สัญจรไปมานอกจากนี้ยังพยายามเผาสิ่งของต่างๆบริเวณแยกนางเลิ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการรักษาความสงบเรียบร้อย จับกุมผู้กระทำผิดจำนวน สิบห้า คน ยึดรถจักรยานยนต์ หก คัน รถยนต์ หนึ่ง คัน พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาสมคบกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง เป็นความผิดตามกฎหมายอาญา ตลอดจนความผิดตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน และพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการประกาศให้กลุ่มผู้กระทำการดังกล่าวหยุดการดำเนินการเนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงฝ่าฝืนกฎหมายได้มีการขว้างปาสิ่งของมีการยิงพลุขว้างระเบิดแสวงเครื่องระเบิดปิงปองใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจและพี่น้องประชาชนนอกจากนี้นะครับยังได้มีการพยายามจุดไฟเพื่อเผาสิ่งของต่างๆในบริเวณแยกนางเลิ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณสถานที่ดังกล่าว